แบดมินตันเวิลด์ทัวร์ไฟนอล 2023 ประเภทหญิงคู่ ได้แล้ว 8 คู่สุดท้าย เฉินชิงเฉินกับเจอี้ฟานคู่มือหนึ่งของโลกจากจีน เบคฮาน่ากับลีโซฮีคู่มือ 2 ของโลกจากเกาหลีใต้ มายุมัตสึโมโตะกับวากานะนากาฮาระคู่มือ 8 ของโลกจากญี่ปุ่น นามิมัตสึยามะกับชิฮารุชิดะคู่มือ 4 ของโลกจากญี่ปุ่น หลิวเชงชูกับตันหนิงคู่มือ 10 ของโลกจากจีน คิมโซยองกับกองฮียองคู่มือ 3 ของโลกจากเกาหลีใต้ อภิยานีลาฮายูกับซิตี้ฟาเดียซิวารามาดันติคู่มือ 7 ของโลกจากอินโดนีเซีย กิฟจงกลพันธ์กิติธรากุล กับวิวรวิดาประจงใจคู่มือ 9 ของโลก